สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ วันนี้นะครับ ทางร้านวัชพลนะครับ การช่างนะครับ เตาเผาถ่านนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้วันที่ 8 กันยานะครับ ก็มีคิวส่งนะครับ2ลูกนะครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับหุ้มชนวนเรียบ test ระบบน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ test ระบบน้ำนะครับ รอยรั่วซึมนะครับ ก็โอเคนะครับผ่านนะครับผ่านแล้วนะครับไม่มีการรั่วซึมนะครับ การระบบน้ำ ถ่ายเทนะครับ หากันนะครับถึงกันนะครับ เวลาเราเดนน้ำออกนะครับ ตัวเล็กก็จะไหลเวียนไปหาตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ เดนน้ำทิ้งได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ SS06A นะครับทั้งสองลูกเลยนะครับ มีคิวส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้นะครับของ Business Idea นะครับเป็นส่งนะครับส่งให้นะครับวันนี้ ระบบการใช้งานนะครับ การใช้งานนะครับ การอบถ่านนะครับ เป็นถ่านชาโคนนะครับ สวยงามนะครับถ่านที่ได้นะครับ ได้น้ำส้มควันไม้นะครับ10 ลิตรขึ้นไปนะครับ ก็อยู่ที่เนื้อไม้เรานะครับ ถ้าไม้เราหมากก็ได้น้ำส้มควันไม้เยอะนะครับ ประมาณ10 ลิตรนะครับ ถ้าเป็นไม้แห้งก็ประมาณ6 ลิตรนะครับก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าจะได้ถ่านที่สุกเร็วขึ้นนะครับ ก็พี่น้องก็ อยากได้น้ำส้มควันไม้ แล้วก็ ไม้เกรดไม้หมากนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี้น้ำส้มควันไม้เขาจะหยดลงตรงนี้นะครับ ให้เราคลายน็อตตรงนี้ออกนะครับ เวลาเรา ทำการเผาถ่านนะครับ ให้เติมน้ำลงในบ่อนี้นะครับ ทั้งสองบ่อนี้ให้เต็มนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เปิดนะครับ ให้เปิดน็อตตัวนี้ออกนะครับ คลาย วาล์วน็อตตัวนี้ออกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวระบบการทำงานของเขา น้ำก็จะ กันตัว เป็น หยดน้ำนะครับ เป็นน้ำส้มควันไม้เองนะครับ ถึงเวลานะครับ น้ำระบบ การหมุนเวียนนะครับ ภายในเขาจะทำงานเองนะครับ น้ำหยดน้ำก็จะหยดออกมาเองนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนก็คือฝาถังนะครับ ฝาถังก็ ให้พี่น้องนะครับ เอาไม้ใส่ด้านในนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยก็ปิดฝาตามปกตินะครับ ส่วน ร่องรอยที่เราตัดฝาขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นรอยแก๊ปตรงนี้นะครับ ให้เราใช้ดินนะครับ ดินเหนียวนะครับ ปิด รอยรั่วให้สนิทนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เรานำดินนะครับ มากลบอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้นูนเลยนะครับ ให้นูนเหมือนหลังเหมือนนูนเหมือนหลังเต่าเลยนะครับ นูนไปเลยนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็คือ เสร็จนะครับ ในการบรรจุไม้นะครับ แล้วก็ลงมาเผาไหม้นะครับ ด้านล่างนะครับ ห้องเผาไหม้นะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือก่อไฟปกติเราเหมือน เรา ลูกเสือนะครับ ก่อไฟ ให้มีเปลวไฟนะครับลุกโชนตลอดเวลานะครับเลี้ยงไฟให้ได้ สม่ำเสมอนะครับในระยะเวลา การเผาไม้การอบไม้ มันจะมีช่วงเวลานะครับไม้แห้งไม้ดิบไม้ หมาดนะครับเป็นช่วงเวลาเขานะครับแต่ว่าสำคัญนะครับดูไฟให้ สม่ำเสมอนะครับอย่าให้ไฟ drop นะครับ ให้ไฟต่อเนื่องนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับกลไกการทำงานของเขาเองนะครับสมมติว่า เป็นไม้แห้งนะครับในชั่วโมงที่2นะครับ ไม้ข้างในจะกลายเป็นถ่านเขาจะมีแก๊สข้างในนะครับเขาจะคายแก๊สนะครับแก๊สก็ จะ ส่วนหนึ่งนะครับที่เราสังเกตนะครับถ้า เผากลางวันนะครับให้เราสังเกตหน้าเตาตัวนี้นะครับจะมีแก๊สล้นออกมานะครับ วูบวาบวูบวาบนะครับแสดงว่าไม้ข้างในคายแก๊สนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องมาเติมเชื้อฟืนนะครับปล่อยเลยนะครับปล่อยเขาให้กลไกการทำงานของเตาทำงานเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นกลางคืนนะครับกลางคืนเราจะเห็นเป็นเปลวไฟนะครับ สองท่อนี้จะมี ไฟขึ้นนะครับไฟพุ่งขึ้นเหมือนไอพ่นนะครับจะสวยงามมากนะครับสังเกตง่ายนะครับถ้าเป็นกลางวันเราจะ แสงมันจะจ้าเราจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับให้สังเกตด้านล่างนะครับก็จุดสังเกตนะครับก็ประมาณนี้นะครับน้ำส้มควันไม้ก็ หยดไปเรื่อยๆนะครับตามกลไกการทำงานของเขาเองนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานะครับอยู่ที่เนื้อไม้นะครับ โอเคนะครับหากผู้ใดสนใจนะครับ S05 นะครับเดี๋ยว ด้านนี้นะครับด้านหลังนะครับไม่เปิดไว้นะครับตัวนี้ก็คือ ผมทำไว้เพื่อ พี่น้องที่มีขยะ เยอะๆนะครับเราก็ ใช้ขยะเป็นตัวเร่งนะครับเร่งเพื่อให้เตามีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0630349728 นะครับ และอีกเบอร์นะครับ 0804255595 นะครับพิกัด บ้านคำบงนะครับตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สอบถามได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ